ผมเชื่อว่าเป็นความตั้งใจร่วมกันและวัตถุประสงค์ร่วมกันของทุกคนที่จะให้ธุรกิจประกันภัยเราเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้นอย่างนี้นะครับทีนี้ทุกวิถีทางต้องร่วมกันประสานกันแต่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจประกันภัยโตเร็วมากๆคือเทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเทคโนโลยีเติบโตแบบเป็นลักษณะ exponential ไม่ได้เติบโตแบบ linear นะเราต้องตามให้ทัน InsurTech Startup เก่งมากปัจจุบันนี้นะครับเขาได้เสนอการบริการเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทประกันภัยให้ธุรกิจประกันภัยของเราหรือบริษัทประกันภัยของเราเข้าไปร่วมลงทุนกับพวกเขาเพื่อจะพัฒนาธุรกิจประกันภัยของพวกเราให้มันเจริญเติบโตยิ่งขึ้น ผลประโยชน์ที่รับเรื่องนี้คืออะไรธุรกิจประกันภัยก็จะมีเทคโนโลยีในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการลูกค้าได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะครับ น่าจะช่วยลดต้นทุนให้กับธุรกิจประกันภัยด้วยเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ประชาชนก็จะได้รับการตอบสนองไปด้วยกันพร้อมๆกันอย่างที่กราบเรียนตั้งแต่ต้นนะครับหน้าที่คปภ.ไม่ได้มีหน้าที่แค่กำกับมันมีหน้าที่ในการส่งเสริมด้วยเทคโนโลยีจะทำให้ธุรกิจประกันภัยเราโตเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าที่เราคิด หน้าที่คปภ.คือต้องส่งเสริมเรื่องต่างๆเหล่านี้ดีที่สุดครับแต่อย่างนั้นก็ตามที่ที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้คปภ.มี Insurance Bureau และมีถังข้อมูลการประกันวินาศภัยที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เป็นถังข้อมูลที่เก็บข้อมูลรายกรมธรรม์คปภ.กำลังแชร์ข้อมูลนี้กลับไปยังภาคธุรกิจ ให้ธุรกิจได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ให้ธุรกิจสามารถดึงข้อมูลของเราไปใช้ในการสร้างการวิเคราะห์ในรูปแบบที่เขาต้องการได้แต่ยังไงก็ตามพูดเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าต้องไม่ขัดกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ชีวิตก็เหมือนกัน Insurance Bureau ประกันชีวิตกำลัง เก็บข้อมูลนี้อยู่แล้วเริ่มเก็บข้อมูลนี้มาแล้วประมาณสองปีกว่าๆ ไปได้ด้วยดีเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลมีความครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะส่งข้อมูลกลับไปให้ภาคธุรกิจประกันชีวิตได้ใช้ข้อมูลนี้อย่างเต็มที่ที่สุดครับ เราเคยให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำรวจนะครับขณะนี้บริษัทได้เอาเทคโนโลยีมาใช้ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างที่กราบเรียนไปในเบื้องต้นนะครับธุรกิจประกันภัยไม่ได้มีแค่เฉพาะแค่บริษัทประกันภัยบริษัทประกันชีวิต และมีบริษัทนายหน้านิติบุคคลตัวแทนทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ ว่าเทคโนโลยีต้องมาเคียงคู่กับการเจริญเติบโตของธุรกิจแล้วเราจะเป็นแบบ traditional แบบเดิมๆนะครับเข้าไปแล้วเรามีกรมธรรม์แบบหน้าตาอย่างเงี้ยก็เสนอแบบอย่างเงี้ย ค่อยๆก็ค่อยๆบดไป ตัวแทนยังคงต้องอยู่เหมือนเดิมนะครับยังยืนยันนะตัวแทนยังเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญกับธุรกิจประกันชีวิตและก็วินาศภัยเป็นอย่างยิ่ง นะครับโดยตัวแทนพัฒนาวิธีการขายของตัวเองโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการขายมากยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าถามว่ามันจะเจริญเติบโตเร็วไหมคปภ.เชื่อว่าจะโตเร็วมากการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับจะเข้ามาเพื่อช่วยส่งเสริมการขายการเคลมนะครับการทำงานในเชิงแบ็กออฟฟิศหลายอย่างมันจะเข้ามาอยู่ไปหมดแทรกซึมไปหมดทุกๆเรื่องในเวลานี้ครับ
นาย ช่วงเวลาอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยแนวทางในการกำกับธุรกิจประกันภัยจะเป็นไปทางไหน เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ อี ดับเบิลยู เอส เป็นเรื่องของการประเมินฐานะการเงินของบริษัท แต่เดิมเนี่ย อี ดับเบิลยู เอส เนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในด้านการตรวจสอบ วันนี้เราพัฒนา อี ดับเบิลยู เอส มาทางด้านการกำกับด้วยนะครับ มาใช้ร่วมด้วยกับการอนุมัติอนุญาต เอ่อให้บริษัทดำเนินการดำเนินธุรกิจประกันภัยด้วย ทั้งในเรื่องของการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ประกันภัย ทั้งในเรื่องของการลงทุนนะฮะก็จะเป็นการดูร่วมกันนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงองค์รวมของบริษัท บริษัทมีฐานะและจาก อี ดับเบิลยู เอส บริษัทมีแผนดำเนินธุรกิจของตัวเองในแต่ละปีแล้ว ฉะนั้นในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของแต่ละบริษัทที่ให้มันสอดรับกับฐานะของตัวเอง ที่มันสอดรับกับแผนธุรกิจของตัวเองเนี่ย อันนี้บริษัทก็ต้องทำนะครับ เป็นกฎระเบียบที่ออกมานานแล้วนะครับ และเราก็มีการดูแลเรื่องที่สามเป็นเรื่องของ อี เอส จี เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน อันนี้ทางสำนักงานคปภ.เราก็ออกกฎระเบียบออกมา มีการออกแนวปฏิบัติ มีการออกแบบฟอร์มอะไรต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้การรายงานมีความสมบูรณ์ครบถ้วนตามมาตรฐานสากลนะครับ เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนของภาคธุรกิจประกันภัยขยายออกไปข้างนอก เป็นบริษัทแม่บริษัทลูก หรืออาจจะมีธุรกิจอื่น มาลงทุนในบริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยเป็นบริษัทลูกของธุรกิจอื่น เป็นเรื่องของ holding นะวันนี้มีการพูดถึง holding เยอะๆนะนะ เราก็ต้องมาพัฒนากฎระเบียบขึ้นมารองรับในส่วนนี้ให้เท่าทันนะครับ ส่วนที่ห้าเป็นส่วนของการส่งเสริมทางด้านดิจิทัล ณ วันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ แผนพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศฉบับที่สี่ ในปีหน้านะฮะเป้าหมายหนึ่งที่จะต้องมีแน่ๆคือทางด้าน digital ecosystem ของระบบประกันภัย ไอ้ตรงส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะต้องพัฒนาต่อไป และบางส่วนเนี่ยมันอาจจะต้องให้สำนักงานคปภ.เป็นคนขับเคลื่อน นะครับ ทำให้เป็นตัวอย่าง ช่วยให้มันเกิด อย่างเช่นเรื่องของ InsureMore ซึ่งเราจะ เอ่อเป็น website ที่รวมเป็นสรรพสินค้าเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยที่เราจะเปิดตัว ในช่วงสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าเนี่ย อันเนี้ยเราก็เป็นตัวกลางที่จะพัฒนากันขึ้นมา แล้วก็เปิดโอกาสให้ ทุกบริษัทเนี่ยได้เข้ามานำเสนอสินค้าตัวเองใน website นี้